พูดแล้วมองเฮาที่ขึ้นไปพุ่น เหลืองๆเหลี่ยมแม่แม่อยู่ข้างบนพุ่นละ
มีเจดีย์พุ่นเหรอ
เออ
เฮ้ยบ่แม่นบ่แม่นตัวนี้
แม่น
รถก็ขึ้นบ่ได้ไกลเติบมันนั่น
ถ้ำนาคามันสิอยู่ข้างเขา นี่แหละครับภูลังกา ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าที่ไปถ้ำนาคาครับ
ประมาณ เจ็ดกิโล
หือหือ ระวังด้านซ้าย ทำถนน ให้วิ่งเลนเดียวทางด้านขวามือ
กำลังเห็น
นี่บันไดทางขึ้นครับ ขึ้นมาได้ยักสองร้อยขั้นนี่ละ นี่แหละครับ ขึ้นไปถ้ำนาคาเห็นเพิ่นบอกว่า บันได หนึ่งพันแปดร้อยขั้นว่าสั่น ขึ้นไปฮอดหลังเขาหาหลวงปู่ ขอบารมีหลวงปู่พาลูกพาหลานขึ้นไปถึงในเด้ออยากชมบารมีครับ ไป เดินต่อครับ
เอาไปหันคน
พูดแล้วครับทางขึ้น ยังขึ้นไปอีกผมเพิ่งเอ่อขึ้นได้มากครึ่งเดียวเองครับ ต้องขึ้นไปอีกข้างบน ยางวันนี้แหละครับยางวนขึ้น โอ้นะครับขึ้น ขึ้นเทิง พูนครับ ขึ้นไปพุ่นยังคอยจะเห็นตัวพญานาคกับหัว แต่ว่าผมขึ้นได้มาได้ครึ่งเดียว ยอมแพ้ครับแต่คิ้วกินขาแล้ว ทางนี้ก็ทางลงครับ โอ้แต่ว่าสุดยอด ต้องขั้นมานี่ ผู้ใดสิมานี่ต้องมาแต่เช้าครับ ขั้นมาตอนเที่ยงตอนบ่ายคือผมนี่บ่ไหวหรอกมันมันร้อนแล้วก็ อ่ามันรีบ เพราะว่าทางขึ้นมานี่มันสั้นขนาด พูดแล้วครับเห็นบ่ ต้องขึ้นไปข้างบนอีกแล้วครับ โอ้ย สำนีก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเที่ยวหน้าจังค่อยว่ากันใหม่ พูดแล้วครับ สั้นนี่หลี สั้นคัก มองนี้สั้นนี่ก็จะเป็นเอ่อ พระขาวที่ขับรถมาเห็นพระองค์พระตั้งอยู่นะครับ แต่ผมก็บ่ขึ้นไปเลยล่ะ อีกประมาณสองร้อยเมตรนั่นแหละครับแต่ว่าผมบ่บ่เข้าไปแล้วก็สิกลับแล้ว นี่ครับ ทางเลี้ยว ขึ้นมาถึงแค่ทางเลี้ยว เอ่อพระขาว ฮอดหมองนี้ครับ ทางนี้ก็ทางขึ้นไป ขึ้นไปข้างบนนะครับเห็นบ่ นี่ครับ ต้องขึ้นไปยอดพุ่นอีกครับ ประมาณกิโลหนึ่ง กิโลครึ่ง แต่ บ่ไหวแล้ว เอาไว้เที่ยวหน้าก่อนครับสิมาพิชิตไหม นี่ก็สิลงแล้วครับ ทางลง อันนี้มันเป็นเอ่อเป็นว่าทางลาด ถ้าเราขึ้นไปอีกมันก็สิเป็นบันไดขึ้นไปสุดบันไดยังค่อยสิถึงด้านหลังครับ ข้างบนก็หินก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับที่เพิ่นว่าเป็นเอ่อ อันนี้พญานาค